กัตมันตังรูปังอุปาดาอุปาทารูปรูปที่อาศัยมหาภูตรูปนี่นะมหาภูตรูปก็มีสี่ทีนี้อุปาทายรูปมีเท่าไหร่ท่านก็บอกไว้ในนี้นะครับมีเท่าไหร่เราก็นับตามนี้ได้เลยอย่างที่ผมเฉลยไปแล้วก็คือมียี่สิบสามนะก็นับตามนี้หนึ่งจักขายตนังสองโสตายตนังสามคานายตนังสี่ชิวหายตนังห้ากายายตนัง อันนี้ก็คือที่เราเรียกว่าปสาทรูปห้านั่นแหละแต่ว่าในบาลีท่านจะใช้เป็น จักขายตนะโสตายตนะคานายตนะชิวหายตนะกายายตนะต่อมานะครับหกรูปายตนังเจ็ดสัตตายตนังแปดคันธายตนังเก้ารสายตนังอันนี้ก็คือรูปที่เป็นโคจรรูปหรือวิสยรูปสิบอิทธินทริยังสิบเอ็ดปุริสินทริยังสิบสองชีวิตินทริยังนะอันนี้ก็คือพวกที่เกี่ยวกับอินทรีย์สิบสามก็กายวิญญติสิบสี่วจีวิญญติอันนี้วิญญติรูปนะจริงๆก็เหมือนกับปรมัตถธรรมที่เราเรียนนั่นแหละต่อมาก็พวกอากาศธาตุนะสิบห้าอากาศธาตุสิบหกรูปัสสะละหุตาความเบาของรูปนะครับสิบเจ็ดรูปัสสะมุตุตาความอ่อนของรูปสิบแปดรูปัสสะกัมมัญญตาความควรแก่การงานของรูปอันนี้ก็คือพวกวิการรูปต่อมานะครับก็จะเป็นอุปจยรูปเนี่ยความเกิดขึ้นครั้งแรกของรูปรูปัสสะอุปจโยเป็นสิบเก้านะรูปัสสะสันตติอันนี้ความเกิดขึ้นครั้งต่อมาแห่งรูปเป็นยี่สิบรูปัสสะชรตาความแก่ง่อมหรือความแก่ไปความชราของรูปนะครับยี่สิบสองก็รูปัสสะอนิจจตาความแตกสลายหรือไม่เที่ยงของรูปแล้วก็ยี่สิบสามคือกวลิงกราหารสรุปแล้วอุปาทารูปใน คัมภีร์ธรรมสังคณีเนี่ยจะมียี่สิบสามที่ขาดอยู่หนึ่งรูปก็คือหทัยวัตถุนั่นเองอยู่ในคัมภีร์ปัฏฐานนะเดี๋ยวไปเรียนตอนปัฏฐานเดี๋ยวก็ชี้ให้ดูทีหลังแต่เวลาเราเรียนปรมัตถธรรมเนี่ยเนื่องจากครูบาอาจารย์ท่านท่านเรียนมาหมดแล้วท่านก็เอามารวมไว้ให้ก่อนเลยประมาณนี้เราจะได้เข้าใจทั้งหมดก่อนสรุปแล้วก็อุปาทายรูปก็มียี่สิบสี่รูปแต่ในคัมภีร์ธรรมสังคณีมียี่สิบสามตามนี้นะครับ